มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาหล่อมาก เซลิมเซลิม เซลิมครับเซลิม มาแล้วครับคุณพี่พิธามาแล้วมาแล้วพ่อของเรามาแล้วครับพ่อของส้ม นี่พ่อของส้มมาแล้วจ้าพ่อของส้มมาแล้ว นี่เห็นไหมเบอร์5ด้วยนะเห็นไหมพี่พิธาเบอร์5มามุดสังด้วยนะ นี่เบอร์5มามุดสังนะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เดี๋ยวจะเสียเวลาเข้าไปเลย โอเค ฝากเบอร์5พี่หมอมุดสังด้วยนะ นี่เต้นรำเป็นไง ไม่ใช่แต่พ่อนะพี่เขาก็น่ารักนะ มากเลยนะดูพ่อหล่อมากเลยนะ นี่เป็นไงพ่อของเราหล่อมากนะ พ่อของเราหล่อมากนะดูดิ นี่บรรดาแฟนคลับพี่ๆเขาน่ารักมากเลยนะ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะสุดยอดสุดยอดขอบคุณมาก โอเค เข้ามา พี่ครับเขาขอถ่ายรูปกับนางรำหน่อย
ต้อนรับคนไต้หวัน
ใช่ โอเค น่ารักมาก น่ารักมาก สุดยอดมากๆ นะ สุดยอดมากๆ เบอร์ 5 เบอร์ 5 มามามุดสังให้หน่อย มามามุดสังให้หน่อย มามามุดสังจ้า มามุดสัง มุดสังเบอร์ 5 โอเค โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เยอะๆ นะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เยอะๆ นะ โอเค ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เยอะๆ นะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยนะ ครับ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เยอะๆ นะ วันเสาร์นี้แล้วพี่นะ โอเค วันเสาร์นี้แล้ว วันเสาร์นี้แล้ว ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เยอะๆ นะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี นี่ผมคนแรกในภาษาใต้ เก๋ล่อเรงนี่ เก๋ล่อเรงนี่ผมสู้ไม่ได้เลยนี่ สุดยอดละ เบอร์ 5 ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เยอะๆ นะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยครับ ไป เข้าเลยพี่ เข้าเลย มาเลย เข้ามาเลย ใกล้ๆ เลยครับ เข้าไปเลย หล่อเกินไปอ่ะ
แจ้งหน่อยว่าปิดไลฟ์ก่อน ไปไลฟ์ต่อ
โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับผม คุณพิธากำลังใช้เวลาในการเดินทางไปอำเภอบ้านนาสาร เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนาสารครับผม บ๊ายบาย มามามุดสัง มามามุดสัง